เราต้องการเวลาอยู่กับเด็ก เราต้องการพัฒนาเด็ก เราไม่ได้ต้องการทำเอกสาร
เอกสารมันน่าเบื่อพี่ก็เบื่อ
ครูในโรงเรียน 40 กว่าคน ผู้บริหาร 3 คน คุณเอาเวลาไหนมาอ่านแผนทั้งหมดที่ครูทุกคนเขียน เรารู้อยู่แล้วว่าเด็กคนนี้อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ ถ้าเรามีเวลาเราไม่ต้องไปนั่งทำเอกสาร เราเอาเวลามาอยู่กับเด็กคนนี้ เราพาเด็กอ่าน เราพาเด็กเขียน เราสอนให้เด็กเป็นคนดีได้ เราสอนให้เด็กทำในสิ่งที่ถูกต้องได้
รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้สังคมไม่ไว้ใจเรา เอกสารมันน่าเบื่อพี่ก็เบื่อพี่เอก็ต้องทำใช่ไหมยิ่งสูงเป็นอธิการโหถูกประเมินโคตรน่าเบื่อแล้วก็บอกว่าครูไม่มีคุณภาพต้องมีการประเมินประกันคุณภาพทำให้เราต้องส่งนู่นประเมินนู่นประเมินนี่เสียเวลาไปโดยใช้เหตุที่เราคิดอย่างนั้นถ้างั้นย้อนกลับกันคนทุกคนเป็นเจ้าของเราเพราะเรากินเงินเดือนของรัฐของประชาชนผู้เสียภาษีผู้ปกครองว่างั้นเถอะเรารับใช้ประเทศด้วยเงินภาษีประชาชนอะไรที่การันตีว่าเราจะสอนลูกเขาให้มีคุณภาพได้บ้าง เชื่อเอเถอะพี่เอเนี่ยจะสอนลูกของคุณพ่อคุณแม่ให้ดีพี่จะใส่ใจผู้ปกครองไหนเอาหลักฐานมาสิถามงี้พี่เอทำยังไงพี่ก็ต้องเขียนหลักฐานว่าอ๋ออันดับแรกพี่จบปริญญาเอกมหาลัย1 2 3 4นะแต่ไม่ได้มีการันตีเนี่ยว่าพี่สอนทันสมัยขอดูหลักสูตรพี่สิพี่ก็ต้องยื่นให้ดูรายวิชาไปกี่ชั่วโมงอะไรต่างๆเสร็จไปแล้วผู้ปกครองก็บอกพี่ว่ารู้ว่าพี่จบมาดีหลักสูตรพี่เอมาจากเมืองนอกเลยแต่ไม่รู้ว่าพี่เอสอนใช้ได้หรือเปล่าผู้ปกครองต้องถามเด็กออกแบบสอบถามว่าพี่เอโดดสอนบ้างไหมสอนรู้เรื่องไหมนี่เป็นที่มาที่ไปของเอกสารเนี่ยครับปออาม เริ่มต้นจากความไม่ไว้วางใจเป็นสิทธิ์ของเขาย้อนกลับไปว่าเราพิสูจน์ให้สังคมเชื่อได้แค่ไหนว่าครูกทมครูของเมืองไทยมีคุณภาพถ้าเกิดทำให้เขาเชื่อแล้วเอกสารก็ไม่มีใครอยากจะขอดู